อะไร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 
สูงมันสูงมันสูง
อย่าเบียดอย่าเบียดอย่า อย่าเบียดอย่าเบียด เฮ้ยเฮ้ยพี่บอล
เบียร์ก็สูงเลย
อย่ามองลงไปข้างล่างมองด้านบนเข้าไว้
หนูกลัวแป๊บนึงหนูจะตดแตกอีก
เห็นจุดหมายไหมข้างบน
จำได้เลยอันนี้จำได้เลย
ไปเลยไปเลย
จากสไลเดอร์เวทนี่เอง
ไปเลยไอ้ด่านนี้ง่ายๆเอง
จะสักเท่าไหร่เชียวจะสักเท่าไหร่เชียว
ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเว้ย
อ่า
อ่า
เราก็แค่ปีนขึ้นไปบนจุดสูงสุดโน้นเพราะว่าเราจะเป็นคนที่สุดยอดไอ้ทักกี้
อย่าเพิ่งโดนผมตะกี้กำลังจะขึ้น
เฮ้ยไอ้ ไอ้เด็กขี้แตกใจเย็น
เฮ้ยขึ้นอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคุณพ่อ
เกิดการ
คุณพ่อพักเที่ยวหน่อยคุณพ่อ
เกิดการขี้คอกันแล้วทุกคนเกิดการขี้คอ
ถ้า ถ้าจะขนาดนี้เอามือมาตบหัวกูเล่นเถอะ
เอาได้เหรอ
เอากูไปชุดยังอีก
ไม่ไม่อยู่ทีมเดียวกันสิ
ยังอีกยังยังไม่ยอมขึ้นปองกดหัวกูจริงด้วย
เออ
เอ้ยเอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ย
เออ
ไปละกูไปละกูไป
เฮ้ยพี่มันไม่พอ
ไม่รอละ แป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วเร็วเร็ว
นะ
แหลมแหลมแหลมจับหน่อยแหลมจับหน่อยอ่าอ่าฮึบโอเ
มองดู ดีนะจะถึงวันอยู่ ช็อกโกแลตเลยพี่
ฮือชึบโอเค
ค มาแล้วครับ
ระวังด้วยนะทุกคนมันจะเป็นกระดุมอ่ะ
เย้ย
อะไรคือกระดุมวะ
แต่มันจะเป็น กลุ่มลงไปอ่ะ
ฮึบอ่าจุ๊บปั๊บเฮ้ย
เอ อนั่นแหละ
คุณครูครับมันมีเด็กรัดครับ เราต้องไปตรงนี้ก่อนเนี่ยคุณครูครับเด็กรัด
ฮึบ อะไรเบ้
มันมีเด็กรัดครับผม
ไอ้ไอ้ที่พวกเขากระโดดขึ้นมา
ไปได้พี่ก้องจริงๆนะมันไปได้
ผมไม่ไปครับผมไม่ดื่นครูครับ
เออนั่นสิ
ผมไม่ดื่นครับ
อันนี้คอย
ช่วยด้วย
เอาเอาชีวิตรอดเอาเองนะครับผมไม่ดื่นครูผมไปตามกฎของเขาครับ
เฮ้ย
ไปช่วยด้วยครับฮึบแอบฮึบ
โอ้โหเหม็นมากเลยตรงเนี้ย
โอ้โห ไปยังไงวะเนี่ยไอ้เฟ
เดี๋ยวนะ
จุดตรวจกิน
มัน
อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องไต่ขอบมันต้องไต่ขอบมันต้องไต่ขอบ
โอ้โห แถวนี้มีสไปเดอร์แมนด้วยเหรอ
ทีละคน ทีละคนพี่ฟองไปก่อนพี่ฟองไปก่อน
รู้เหรอ
แล้วตอนเราไปพร้อมผมแล้วตอนเราไปพร้อมผม
ไม่ได้กดดันเลยไม่ได้กดดันเลย
อะไรวะน่ะ
ไปคนละฝั่ง
อ๋อ
เอ้ยเอาว่า
ไปเลยพี่ก้องไปพี่ก้องตามพี่ก้องแล้ว
การจราจรติดขัดอยู่
มันยืนไม่ได้มันยืนไม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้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 หันหันหน้าหันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางนู้นอ่าอ่าอ่า
แล้วตอนช่วยกูก่อน
เออมา
อึ๊บอึ๊บ
ขึ้นเด้มึงขึ้นดิ
จับตูนหน่อยจับตูนหน่อยจับตูนหน่อย
เอ อได้อยู่ได้อยู่กูยิ่งกลัวความสูงอยู่
เอาเอาเฮ้ยเอาเอา
หน่อย
จับอะไรวะเนี่ยเอา
มึงจับอะไรเนี่ย
จับดิจับดิขึ้นมาดิ ขึ้นมา
ไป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 
ได้แล้ว
พี่พูดตรงนี้ยาวเลยพี่ตรงนี้พี่ยาวเออเออเออ
เอ้ยจะไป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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ขึ้นมา จับเอากูย้อนจะสุดแล้ว
เฮ้ย
เอาจับเนี่ยจับพึบจับ
แป๊บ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 พยายามอยู่
มายังมายังอุ้ยอุ้ยพี่ฟองตัวนี้อันตรายตัวนี้อันตรายมันเป็นกิ่งไม้แล้วก็เป็นอ๋ออ๋ออ๋อ
หนูหนูถามคำเดียวไม่มีจุด save เลยเหรอ
ไม่มี
เฮ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
จุด save น่าจะอยู่ข้างบนนู้นน่ะ
อะไรไม่รู้น่ะ
ถามแล้ว
มาแล้วพี่ฟอง
ติดไม่ติดติดอะไรไม่รู้น่ะ
อ่า
อ่าค่อยๆนะค่อยๆ
ติดไม้เหรอ
เราต้องช่วยเหลือเกื้อกูล
เออ
ตรงไป
กันและกัน
หน้าหน้าจุด save อยู่ข้างหน้าพี่
เอาเร็วอีกนิดนึง
พี่พี่ฟอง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 
แป๊บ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 
แป๊บนึงพี่
พี่ฟองพี่มาอุดรูให้พี่มาอุดรูให้
เฮ้ยจับได้แล้ว
หน่วยกู้ภัย
ฮึบ เออ เออ
พยายามอยู่
เร็ว
จับพี่ไว้
พี่ก่อนขึ้นมา
ผมกำลังจอยไปนะผมกำลังจอยไปแห
เฮ้ยติดแล้ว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 
อ่า
ลกจอยแหลกจอย
มาแล้วมาแล้ว
เออ
โอเคไปพี่ฟองไปต่อไปจะไปจะ
เฮ้ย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 
เออเบาได้เบาเบาได้เบา
ขอบคุณมากจะไม่ลืมบุญคุณ
ฮึบ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
อ่า
ไอ้จุ๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเดี๋ยวถอยหลังกันถอยหลังกัน
เฮ้ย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 
ฮึบ อ่า
หน่วยกู้ภัย
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรวะ
อยากต้องปีนอีกเหรอเนี่ย
ท้อใจ
ไอ้ไอ้สองคนนั้นกำลังมาไอ้สองคนนั้นกำลังมาเด็กหลังห้องไอ้เด็กหลังห้องกำลังมาทุกคนรอรอเด็กหลังห้องหน่อย มันจะจบไหมเนี่ยด่านนี้เนี่ยสภาพ
อีกไกลบอกเลย
ยอมครับ
ไปครับไปครับ
ไกลโม
อ่า มายังมายังอ่างั้นหนูหนูก็อะไรพี่เดี๋ยวพี่พาไปเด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 
รัดดิพี่รัดรัดรัด
เหลือจะรัดก็รัดไปเลยอันเนี้ย
เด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 
โคตรไกล
อย่ากระโดดดิอย่ากระโดดโอ้โห
หนูไม่ได้กระโดดเลย
เอ๊ะ
อะเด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 
เฮ้ยอันนี้ไม่เอาดีกว่า
ว้า
อะเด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 
อันนี้ได้อยู่
อ๋อมันอยู่ข้างบน
ผมไม่รัดครับอันนี้ผมไม่รัดครับผมไม่อยากรัดครับไปครับโอ้ยโอ้ยลื่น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 เป๊ะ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 
อ๋ออยู่ตรงนี้ แต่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 เฮ้ยเย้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 
อ่า เออเบาได้เบาเบาได้เบาตรงนี้เบาได้เบา
ลื่นนี่หว่ามันลื่นนี่หว่ามันลื่นนี่หว่ามันลื่นนี่หว่า
ใช่มันจะลื่นนะ
ใช่มาลุ้นมาลุ้นตกแล้วจะไปถึงนู่นเลยนะ
ตกแล้วก็นู่นเลยข้างล่างเลย
โคตรไกลเลย ไททันเร็ว
อ่าอ่า
ไม่ ลากเลย
ตัวนี้ระวังตัวนี้ระวัง
อย่ารีบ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 
โอ้โหโคตรไกลเลยว่ะ
เออเบาได้เบาเบาได้เบาเบาได้เบา
ว้าว
อ่า
เฮ้ยเย้เย้
สมาธิ
เบาก่อนเบาก่อนเบาก่อนใจเย็น
เย้เย้
สมาธิ
สมีท้า ต้อง
ปัญญ
รอด้วยรอ
นิ่งเข้าไว
า
ด้ว้ย
ไอโอ้แต่ไม่หายเลย
ฮัลโหลครับผมสบายดีไหม
ต้องไปเริ่มใหม่แน่ๆแล้วคนนึงอ่ะ
ท่านดี
ไปไม่รัดไม่รัดไม่รัด
โชคดีนะ
ไม่รัดผมจะไม่รัดผมจะไม่รัดผมจะเดินตามทางที่มันมีให้รัดทีไรบันได
ใช
ผม
ทุกที
่
พยายามตามอยู่เหมือนกัน
ตัง
ไม่ลงไม่รัดมันแล้ววนเลยวนเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียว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 จังหวะแล้วมันเอียง
เดี๋ยวตกล่อง
ทีมไททันอย่าหยุดยั้ง
ด้วยนะ
หนูกลัวจังเลย
มันเอียงอ่ะ
โอ้ยโคตร
อะไร อะไร
หนูจะตกแรงอีกแล้ว
อะไรอะไรอะไร
มันสูงมันสูงมันสูงใจเย็น
อย่าเบียดอย่าเบียดอย่า อย่าเบียดอย่าเบียด
เยอะ
เอ
อ้าวขอโทษ
อุ้ยอุ้ยจะเบียร์จะเบียร์จะเบียร์
กูไม่อยากเบียดหรอกมันลื่น
เฮ้ยเฮ้ยพี่บอลเออเออ
กลัวกลัว
เบียร์ก็สูงเลย
อย่ามองลงไปข้างล่างมองด้านบนเข้าไว้
หนูกลัวแม่เลยหนูจะตดแตกอีกแล้ว
อย่ามองลงไปข้างล่าง
ตดเนื้ออีกแล้ว
เฮ้ยข้างบนทำอะไรกันวะน่ะ
ขบวนกำลังพักหายใจอยู่เออเออเอาตามมานะตามมานะอ่
เจตามมาอยู่
เหงื่อแตก
า
นิดเดียวอีกนิดเดียว
เหงื่อแตกเหงื่อ
โอ้ย
อ่
ออก
เหงื่อแตกเต็มเลยแล้วต้นรี
า
พี่รีบเลยพี่รีบเลย
บไปเร็ว ต้นเร็ว
พี่โดนได้แค่นี้ขาพี่มันสั้นขามันสั้น
โอ้ผมพักก่อน
ได้แค่นี้จริงๆจริงๆเลย
ทางลัดพี่ทางลัดพี่ทางลัด
กูเปียกแล้ว
ไม่รัดไม่เล่นไปแล้วต้องค่อยๆไปต้องค่อยๆไปเฮ้ยใกล้แล้ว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 หูขาคุณนี่สั่นหมดเลยตอนนี้ <laughs> ขาสั่นหมดแล้ว
พี่แรงระวังด้วยระวังโตระวังโต
มาแล้วมาแล้ว
อ่า
อ้าว
ค่อยๆไปค่อยๆเป็นนะฮะระวังอันตรายด้านล่างนะครับตกลงไปนี้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ข้างล่างกูไม่กล้ามองลงไปเลย
ต้องพนมมือรอเลย
กูไม่เริ่มใหม่แน่ๆแล้วคนนึง
โอ๊ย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 สายสายสายหน่อยสายนิดสายหน่อย
โอ้โหมันยาวจังวะเนี่ยเฮ้ยชิบหาย
กระโดดได้ทางลัดพี่เนี่ย
ทางลัดทางลัด
ไม่รัดแล้วไม่ต้องหลอกกูเลยสองตัวนั่นน่ะ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไว้อยู่นิ่งๆไว้ก่อน
ใกล้ถึงแล้วพี่เล็กใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
มือเปียกแล้ว มือเปียกแล้วเยอะเยอะเยอะ
ไปแล้วหรอใกล้แล้วหรอ
เนี่ยตรงยาวเลยพี่ทางตรงเนี่ย
ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ค่อยเป็นค่อยไป
โอ้ยเหี้ยเกือบ
เป็นไงนะกระโดดลัดเลยพี่เนี่ยตรงยาวเลยเนี่ย
ไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องมายุยง
เฮ้ย
พี่แรมตันระวังมันลื่นมันลื่น
อุ้ยมันชันมากข้างบนชันมากทุกคนข้างบนมันชันโคตร
เฮ้ย
โอ้มีหมอกและควันด้วย
ชันโคตรโคตรเลยข้างบนเนี่ย
ทางลวงควันและฝุ่นมากมาย
โอ้
เฮ้ยพี่กระโดดลัดได้นะทางโค้งอ่ะโค้งใกล้ๆโดดข้ามได้
เออ เบาได้เบาเบาได้เบาเบาได้เบามันชันโคตร
กระโดดข้ามได้พี่กระโดดข้ามได้
เอ้ยไม่ต้องพูดไม่ต้องอยู่
ไม่ต้องแนะนำมา
<laughs> เดี๋ยวกูกระโดดจริงเฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเส้นชัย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 อยู่ด้านหน้า
โอ้ย
เออ
โอ้
เย้ และในวันนี้
เฮ้ยพี่อย่าคิดว่าพี่จะผ่านแล้ว
ยัง
พี่ดูข้างหน้านี้ด้วย
ยังไม่มี save อีกเหรอ
ยังมี
ยังไม่มี save อีกเหรอ
อย่าบอกนะว่าต้องมีโค้งนี้อีกอะ
ยัง ยังไม่ save
เราต้องไต่ตรงนี้อีกแล้วนะ
เหนื่อยแล้วอ่ะเหนื่อยแล้ว
อ่า
เนี่ยพี่หนักกว่าอีก
โอ้
โอ้โห นี่หนักกว่าทางเดิมอีกแล้วเนี่ย
ไอ้ต้นไป
โอ้
save โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นพี่ฟองค่อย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 
ไอ้ต้นไปไอ้ต้นไปเพื่อน
พี่อย่าจับกางกางเกงหนู
ทำไมอ่ะจับไม่ได้
พี่ พี่พี่รีบพี่รีบขึ้นมาหนูจะไปจะไปห้องน้ำ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
เมื่อกี้จะพูดเลยเมื่อกี้
จะไปอ๋อจะไป มันมันมันหลุดออกมาแล้วก็พูดได้ มันหลุดออกมาแล้วอ๋อเฮ้ยเฮ้ย
ตดเนื้ออีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
ระวังระวังล่วงล่วงรูระวังรถไฟนะพี่ระวังนะ
ไหวไหม
เอ้ยเอ้ยเกือบแล้วกูเกือบแล้วกู ฮึบ
พี่ก้องไปก่อนเลยพี่
ระวังรูนะระวังรูรถไฟมันมีรูอ่า อ่า
ลงไม่ได้เด็ดขาด
โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหพี่ฟองพี่ฟอง
โอ้ทางนี้โคตรเกลียดเลย
โอ้ โห
ผมลงไม่ได้เด็ดขาด
โอ้โอ้
เริ่ม เริ่มใหม่
โอ้โอ้พี่ฟองเร็วเร็วเร็วค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออ
กูลงไปเริ่มใหม่แล้วก็เดี๋ยว
เอออ่าเกมนี้ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยเราต้องจัดหนักๆต้องจัดหนักๆโอเค ไอ้มาร์คมึงไม่ต้องเลยนะไม่ต้องเลยชนมาเลยชนมาเลย
ชน
อาจารย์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 
อะไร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  อะไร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 
เอาลงกูบอกแล้วกูแล้วขอร้องขอร้องก่อน
กลัว กลัว
เอ
แล้วกูแล้ว
อกลับผมกลับแล้วผมกลับแล้ว
ลงกูแล้วไปก่อนอย่าเพิ่งไปก่อนแล้วมึงจะจับเลย
กลัวไอ้ ถึงขั้นไหวกันแล้วเหรอล่าสุดอะ
เออ
เออ
ต่ออันนี้แค่เริ่มต้นอันนี้แค่เริ่มต้นตอนนี้ที่เราเล่นมาเนี่ยผ่านมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของด่านแล้วขาดอีกประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันต้องไปทางนี้เหรอทางนี้มาฮึบอ่าฮึบ
กูมาแล้ว พอดีแล้วตอนนี้
โอเค อ่า
ตามคุณครูดีกว่าคุณครูทางนี้ใช่ไหม
เคเค
โอเค
ไอ้ชักกี้มึงจะเบียดกูอีกไอ้จิ๊บ
กูไม่มี
ครับอาจุ๊บครับ
อ่า
เออ
นี่
ไอเด็กหลังห้องถึงไหนแล้วเด็กหลังห้อง
ตามมาอยู่ครับ
มาแล้วครับ
ว่ะ
ตามมาครับตามมาครับไอกันกระดกกระแดกแล้วตอนนี้ โอเค
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วระวังนะระวังนะ หนักกว่าเมื่อกี้อีก
หายแล้วกลับก่อนกลับก่อน
โอ้โหขาสั่นหมดแล้วนะ
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
เห็นข้างล่างนั้นไหมข้างล่างมันไข่ลวกวะนั่นน่ะ
รอดูคนล่วงเลย
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
รอดูคนล่วงตรงหลังคาบ้านเนี่ยแหละ
พี่ไม่ล่วง
ต้องมีคนสักคนหนึ่งอ่ะมันต้องมีสักคนหนึ่งอ่ะ
แล้วต้นเกิดอะไรขึ้นวะต้นตรงนั้นอ่ะ
พี่ไม่ล่วงแน่นอน
ข้างหน้ามันมีรูข้างหน้ามีรู
อ่าฮึบ
เฮ้ย
อ่า
เออต้องกระโดดข้างหน้ามีรู
ฮึบ
โอเค
เฮ้ยหลังคาบ้านหลังคาบ้านอันตรายหลังคาบ้านอันตรายหลังคาบ้านอันตรายอันตรายอันตรายหลังคาบ้านอันตรายอันตรายหลังคาบ้าน มาพี่รอดูด้วย มันไหลนะมันไหลนะบอกก่อนมันไหลนะ
แต่เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ด
เออ เออ
เอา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 ยังไงยังไง
ไม่ไหว
โอ้ เชื่อไปไปได้ไม่ได้แน่ๆหนึ่ง
เออมันไหลมาละ
เด็กหลังคาบ้านไปแล้วหนึ่ง
หลังคาบ้าน บอกแล้วหลังคาบ้านมันไหลอ่า
เยอะเกิ นประสบการณ์
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เน
โว้ยเรานี้ไม่มีตก
่
ไปไป
โว้ย
อ่าเบาได้เบา
โอ้
โคตรไกล <laughs>
ยโอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ มีแตกไปหนึ่งแล้วครับหลังคาบ้านแตกไปหนึ่งจริงๆด้วย
กูพักก่อน
เพราะว่าแล้วมันต้องมีคนแตก
ไปเหมือนกันครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาครับ
ไปครับรอครับรอครับไปครับไป
ไม่นะ
อ่าลำธารถึงไหนแล้วลำธาร
ตี
ตรงลำเออหลังคาครับบ้านหลังคาครับ
ไอ้ไอ้ไอเด็กเด็กเรียนสองคนนั้นมันอยู่ไหนแล้ววะไอเด็กเรียนสองคนนั่นน่ะมันถึงไหนแล้วอ่ะ
เด็กหน้าห้องอ่ะเด็กหน้าห้อง
เด็กหน้าห้องอ่ะเฮ้ยมันรอมันรอแกล้งเราอ่ะไอเด็กหน้าห้องอ่ะจริงๆมันต้องเป็นเด็กเรียนเด็กมันแกล้งเด็กหลังห้องได้ไงวะ
เฮ้ยถึงแล้วว่ะ
เด็กหน้าห้องเป็นเด็กนิสัยไม่ดีครับ
อย่างไวเลย
ได้ค่ะ
เยอะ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 
ลอยลอยเยอะแยะเยอะแยะ
เฮ้ย เดี๋ยวให้มันตกลงไปนะมันตกลงไปนะสองคนนะมันชอบแกล้งเพื่อนนะมันตกลงไปนะ
เพิ่งอย่าเพิ่งทับกู
อึบอึบอึบเย้
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง เอทเทมซี่ นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง เอทเทมซี่ ครับผม